วันนี้เราทำบัวลอยยูนานทานกันนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าทำยังไง เราจะทำน้ำขิงก่อนอันดับแรกนะคะ เราใช้ขิงแก่แง่งใหญ่ นำไปปั่น ใช้น้ำหนึ่งลิตร ต้มให้เดือด แล้วก็ใส่ขิงที่เราปั่นลงไปนะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลไปสองกระบวย ต่อไปทำน้ำเชื่อมค่ะ น้ำตาลทรายแดงหนึ่งถ้วย ใส่น้ำไปครึ่งถ้วยค่ะ ต้มให้เดือดนะคะ จากแล้วพักไว้ให้เย็นละ เครื่องในการทำบัวลอยของเราก็จะมีน้ำเชื่อม มีงาขาวงาดำคั่ว แล้วก็มีถั่วเขียวคั่วนะคะ ไส้ก็จะใช้ถั่วดำนะคะ แช่น้ำให้นุ่ม เสร็จแล้วนำไปนึ่ง นึ่งแล้วนำมาปั่น แล้วก็เติมน้ำตาล เติมถั่วเหลือง แล้วก็กวนไปเรื่อยๆจนเป็นก้อนนะคะ จากนั้นก็พักไว้ให้เย็น แล้วก็นำมาปั้น ต่อไปจะเป็นการทำแป้งนะคะ เราใช้แป้งข้าวเหนียวใส่น้ำลงไปคลุกเคล้าให้แป้งของเราเข้ากันดีนะคะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็ นำมาใส่ไส้ ใส่ไส้เสร็จ จากนั้นก็นำไปต้ม